สวัสดีครับ ผมชื่อนายพรเทพพิมพ์ชาธรนะครับรหัสนิสิตหกสามเจ็ดหนึ่งหนึ่งสามเจ็ดแปดนะครับ ก็วันนี้จะมานำเสนอมา present เรื่องสุขาภิบาลนะครับ ก็ตั้งแต่เริ่มตั้งแต่น้ำดีเลยครับ จะมีท่อจากภายนอกเข้ามาสู่ปั๊มน้ำแล้วก็กระจายน้ำไปสู่ภายในอาคารครับ ก็น้ำดีจากจากปั๊มน้ำนะครับ จะถูกส่งเข้ามาที่เครื่องกรองน้ำครับ แล้วก็แจกจ่ายไปยังห้องต่างๆครับ จะเป็นส่วนของน้ำเสียนะครับ น้ำเสียจะแบ่งออกเป็นสองท่อด้วยกันนะครับ ก็คือหนึ่งก็คือท่อโสโครกครับสีฟ้าที่มีขนาดใหญ่กว่าครัวเรือนทั่วไปนะครับ เพราะว่าที่นี่เป็นอาคารครับ จะมีห้องอยู่ด้วยกันหลายห้อง เลยจำเป็นต้องมีท่อที่ขนาดใหญ่ครับก็คือ หก นิ้ว ส่วนต่อไปก็คือท่อน้ำเสียครับที่มีขนาดด้วยกันก็คือ สาม นิ้วครับ แล้วจะมีตัวกิ๊บนะครับ ที่เอาไว้รองรับอย่างนี้ครับ เพื่อให้ ข้อดีของมันก็เพื่อให้ท่อนะครับไม่เกิดการสั่นแล้วก็ไม่พังลงมาครับ
สอง
ครับ ส่วนท่อนี้นะครับจะเป็นท่ออากาศครับ ที่ต่อจากท่อโสโครกนะครับ เพื่อไม่ให้มีกลิ่นภายในตัวอาคารนะครับ
สอง
ครับ แล้วก็น้ำเสียจากภายในตัวอาคารนะครับ จะถูกปล่อยลงมาสู่บ่อพักน้ำนะครับ ก็จะมีอยู่หลายบ่อด้วยกันนะครับ
สอง
ครับ แล้วก็น้ำเสียที่รวมกันอยู่ที่บ่อพักน้ำนะครับ จะถูก รวมกันแล้วก็ส่งมา ตาม บ่อตามบ่อต่อๆกันนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็เป็นอีกบ่อ แล้วก็ไหลออกสู่ ท่อเอ่อท่อบำบัดน้ำเสียครับ ครับ แล้วก็ น้ำที่จากมาจากบ่อพักน้ำนะครับ จะมาตรงที่ บ่อบำบัดน้ำเสียนะครับ โดยที่บ่อบำบัดน้ำเสียเนี่ยจะมีท่อซึ่งเอาไว้ระบายอากาศครับ เพื่อไม่ให้ส่งกลิ่นเหม็นครับ ก็ ก็มีเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ